ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นค่ะลงพื้นที่ตรวจติดตามการดำเนินงานโครงการจัดทำฝายชะลอน้ำเพื่อเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ภัยแล้งและฝนทิ้งช่วงค่ะ นายไกรสรกองฉลาดค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่อำเภอพลอำเภอโนนศิลาและอำเภอบ้านแฮดตรวจติดตามการดำเนินงานโครงการจัดทำฝายชะลอน้ำเพื่อเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ภัยแล้งและฝนทิ้งช่วงนะคะในปี 2566 ค่ะ
นายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะคะก็ได้บอกว่าภาพรวมน้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่เนี่ยโดยเฉพาะในเขื่อนอุบลรัตน์ค่ะยังอยู่ในเกณฑ์ที่เยอะประมาณ 60% ขนาดความจุเลยค่ะซึ่งอ่างขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็กในพื้นที่ชลประทานเนี่ยมีปริมาณ
ค่ะ
67% ของความจุค่ะภาพรวมของจังหวัดขอนแก่นเนี่ยขณะนี้ยังไม่แล้งค่ะน้องหนูดี
ค่ะ
ทั้งนี้ก็มีการสร้างฝายชะลอน้ำเป็นการบริหารจัดการน้ำจากธรรมชาติที่ทำให้มีพื้นที่มีน้ำใช้หากว่าช่วงที่น้ำไหลแรงเนี่ยก็จะสามารถชะลอการไหลของน้ำให้ช้าลงได้แล้วก็จะมีการเก็บตะกอนไม่ให้ไหลลงไปทับถมน้ำตอนล่างแล้วก็ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับประโยชน์สูงสุดค่ะ
นี่ก็ต้องเตรียมความพร้อมไว้เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าสู่ช่วงแล้งนะคะแล้วก็เดี๋ยวฝนทิ้งช่วงด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องเตรียมไว้ก่อนเลย
ค่ะ